เซ แล้วซ้ำซ้ำซ้ำจะถูกประนามแค่ไหน เราขอดิ้นรนช่วยคนรักจงแจ้งประจักษ์แก่ใจ
อยากได้ใครบอกมา
ยินดี
แม่คนที่ก้งโคงอยู่
ใช่ ไอ้เวรมึงก็ต้องเอาที่บนเวทีสิไปยุ่งอะไรข้างล่างอ่ะ
แม่ชอบ รอตรงซุ้มประตูแหละ อย่าไปรอไกล
เขา
ทีนี้ไม่ไปเลย
เอียงสายตามาส่งไลน์
ทีนี้ข้างหน้าไม่กล้าลุกเลย
กูจะไม่อัตคัด บีบคั้น
คุณแผนสุภาพ
อะไร วัดวังอะไรนะ
วังน้ำวน
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ วัดวังพระนอนอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่อะไร วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ถ่ายกับนางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา คนสวย
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
ลองจับหัวดูสิ จับหัวทำไม จับเยอะๆ จะได้รู้ไงว่ามีผมอยู่
ใช้จมูกโด่งๆของฉันตบไปที่แก้มของเธอ ได้ดูสิว่า
นี่ไงป้ายวัดไทรใหญ่นี่นะ นี่สะพานสร้างเสร็จแล้ว ไม่ได้มาซะนานเหมือนกัน สะพานข้ามคลองพระพิมลนะ ข้ามไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็มีอีกตลาดนึง เดี๋ยวไปข้ามสะพานนู้น
ฉันจะตบเธอบ้าง
เออตบแต่อย่าไปใช้มือตบนะ
แต่ไม่ใช่มือหรอก
เออบอก
ใช้จมูกโด่งๆของฉันตบไปที่แก้มของเธอ ได้ดูสิว่า
เป็นเถ้าแก่สู่ขอ
ว่าใครยิง
และรดน้ำสังข์ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2527 ที่บ้านช่องนนทรี ยานนาวา นายปรีชา รุประสงค์ ตาผมเอง เป็นเถ้าแก่สู่ขอ
ว่าใครยิง
และรดน้ำสังข์ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2527
31 เห็นไหมล่ะ
นี่กังหันลมนิคมคำสร้อย
ชอบถ่ายรูป ชอบเห็นวิวเยอะๆ
ร่มเกล้า
ไม่เห็นวิวไม่ชอบ
27 มกรา 2567 มีรถท่องเที่ยวหนึ่งคัน มีรถท่องเที่ยวหนึ่งคัน
ขึ้นอันนี้แล้วสวยเนี่ยขึ้นนี้พี่เอส ขึ้นนี้สวยเนี่ย
สวยๆนั่น
เออสวยหูสวย
เอาเน้น
ตาในเรื่องที่ 6:54